ขอบคุณค่ะมาให้กำลังใจขอบคุณมากมายเลยไลฟ์ทุกวันนั่นแหละ หนูก็ แบบ จะว่าเป็นไข้ก็ไม่ใช่อะมันร้อนบุบวับบุบวับ หนาวแบบ โอ้ย เดี๋ยวไปหาฟืนก่อนแป๊บนึง เขามีคลิปตั้งคลิปเดียวเองไป6 กิโลกับ6 กิโล ตอนไปก็หนาวใช่ไหมขากลับกลับตอนบ่ายประมาณบ่าย 3แดดร้อนอีก ได้ไลฟ์พี่อ้อยแล้วพี่อ้อยผ่านอะไรหรือยังคะ ใช่บางคนเขาก็ไม่ไลฟ์เขาก็ผ่าน แต่เพื่อนเพื่อนเขาไม่ได้ไลฟ์แต่เขาผ่านนาทีรถอย่างเดียวเลย หรือว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่หนาวมากแต่พอดีหนู ติดไฟต้มกาแฟเฉยๆพี่สกายที่นอนกี่โมงแล้วทำไมตื่นแต่เช้าจังดูไก่เอ้า นี่ไก่ข้างบ้านออกมาไม่ใช่ไก่เรานะไก่เรายังมันมีที่ทำคอกกั้นไว้ค่ะนี่ไง บอกทำไม่เครียดทำไปสนุกสนุกทำไปเรื่อยๆได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อวานเครียด เน็ตไม่มี มาทานกาแฟค่ะ คือแบบเรียวๆมันถึงเป็นคลิปที่แบบ นั่นแหละ <coughs> ใช่ ใช่ไหมโอ้ดีใจด้วยจังเลยเพราะว่า ตั้งแต่ทำคลิปมาก็เห็นพี่เห็นหลายคนที่ทำด้วยกันเขาก็ไปที่ทำงานแต่พอดี2 วันนี้ Wi-Fi มีปัญหา ไม่ ขอบคุณมากมายเลยค่ะคุณพี่อ้อย อ้อย ขอบคุณมากมายเลย สำหรับดาวก็ เน็ตไม่ดีไม่ไหวไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ไม่รู้จะเติมกี่บาทเนี่ยเน็ตเนี่ยเติมไปก็หมด ยายทิพย์ทำงานไม่เคยหยุดนะวันที่ ไม่มีวันหยุด คือทำทุกวันมันกินเป็นรายวันไป6 กิโลกับ6 กิโล ตอนไปก็หนาวใช่ไหมขากลับกลับตอนบ่ายประมาณบ่าย 3แดดร้อนอีกโทรหารถตู้นะ พอดีคนขับรถตู้เขาก็ มีคิวว่าง คนขับรถตู้เขามีคิวว่างเขาก็ตื่นกันหรือยัง เคยเข้าไปตอนเด็กๆก็เข้าไปก็ลืมแล้ว เคยเข้าไปเที่ยวไปนอนที่นู่นไงเพราะว่านาบ้านเราอยู่ทางขอนยุงใช่ไหมแล้วนา โทรมาเรียกมาบอกพอดีว่ามีคิวว่างนะให้ขึ้นนี่ช่วงหน้าหนาวนี้ได้ขึ้นละเปิดเทอมมาเนี่ยได้ขึ้นรถตู้ละขึ้นที่บ้านคนเขาก็ให้ขึ้นไม่ได้เนาะ คนคันที่เคยขับเขาไม่สบายเขาเลยเลิกขับเราก็เลยลำบากทีเนี้ย ต้องไลฟ์ทุกวัน <laughs> อ้อยใช่ไหม กำลังพยายามอยู่ช่วงนั้นหนูก็ทำด้วยคำว่าทำไปเรื่อย ผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์นะบางทีอาทิตย์มากเลยตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ได้ เสียงกล้าค่ะ มันไม่ได้เยอะแต่มันเป็น พลังบวกให้อะค่ะ ขอบคุณมากมายเลย อ้าว เสียงนกร้อง อยู่ บ้าน นาหนูจะอยู่ใกล้ๆกับ นาตาไผ่ ต้มน้ำชงกาแฟ เดี๋ยวยายทิพย์ขอไปถอดปลั๊กไฟแป๊บนึงค่ะ ไฟมันเริ่มสว่างแล้วเริ่มส่องแล้วส่วนอยู่ ในส่วนของมันอีกส่วนแปลงอีกที่หนึ่งก็ ปลูกผัก เพื่อนหลายคนก็เลิกทำเหมือนกันเขาไปทำ ไอ้ ติ๊ก อีกอันหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ได้ลงวิดีโอยาวไง เห็นคลิปเห็นของเขาไม่มีวิดีโอยาวเลย ผ่านแล้ว ยายทิพย์ทำงานไม่เคยหยุดนะวันที่ ไม่มีวันหยุด คือทำทุกวันมันกินเป็นรายวัน ร้อนเลย โอ้โห เราทำยังไงจะเอาผ้าเอา ผ่านเรียว แต่ก็ไม่เห็นเขาลงวิดีโอยาวเลยนะเห็นเขา ไม่รู้เขาตั้งค่าทิพย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ด้วยความที่ตัวเองไม่มีความรู้นะแต่ก็ทำไปเรื่อยๆทำเองอะค่ะ ไม่ได้มีใครบอกหรือว่าไม่ได้มีกุนซือไม่ได้มีใครนะ เป็นคนไม่มีความรู้ก็เลยดูอะไรไม่ค่อยเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไร ใช่ค่ะ เขามีคลิปปังหนึ่งคลิป คลิปหนึ่งแสนแสนวิว เขามีคลิปปังหนึ่งคลิป แต่เขาไม่ได้ ถ้ามันผ่านแล้วมันได้อย่างน้อยๆได้ค่าชูรสค่าน้ำปลาก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เดี๋ยวยายทิพย์ก็จะ ไม่ต้องไปที่อำเภอละ ตอนนี้ยายทิพย์ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานคนเดียว สวัสดีค่ะ คุณสกายทุกวันอ่ะ ก็เลยไม่หยุด ก็ทำทุกวัน เพราะขับ เครียดมากเลยเมื่อวาน โทรมาเรียกมาบอกพอดีว่ามีคิวว่างนะให้ขึ้นนี่ช่วงหน้าหนาวนี้ได้ขึ้นละ เปิดเทอมมาเนี่ยได้ขึ้นรถตู้ละ ขึ้นที่บ้าน นี่คือในหมู่บ้านในบ้านนะ แต่ว่าทำสัดส่วนไว้ สัดส่วนไว้ ส่วนนี้เลี้ยงไก่ตีมหรือยังอ่ะ หนูจำไม่ได้ น่าจะผ่านแล้วใช่ไหม เมื่อวานก็เห็นหลาย <coughs> บอกทำคลิปไม่เครียด เครียดเมื่อวาน เน็ตไม่มีจะ อ๋อ ห้วยเสียง <laughs> ยายทิพย์นาก็อยู่โน่นเนี่ย แบบ ทุกเช้าเลยแล้ว ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา ลูกสาวไม่มี แบบ จะว่าเป็นไข้ก็ไม่ใช่อะมันร้อนบุบวับบุบวับ หนาวแบบ กำลังพยายามอยู่ช่วงนั้นหนูก็ทำด้วยคำว่าทำไปเรื่อย ผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ได้ไรนะ บางทีอาทิตย์ โอ้ปวดขาเนี่ยเห็นไหม เลือดไม่ค่อยดีเวลานั่งยองๆแล้วจะปวดขา เย็นเฉียบเลย น้องเข้าดูใหม่สิ แม่เข้าใหม่แล้ว อ้าว ทำไมเมื่อกี้มันไม่ขึ้น เราไม่ได้ซีเรียส หรอกตอนแรกไอ้ที่ซีเรียสจริงๆก็คืออย่างที่บอกอะเน็ตไม่มีเมื่อวาน ตอบคอมเมนต์ไม่ได้ คุณด้วยกันเมื่อวานก็ไม่รู้จะทำอะไรเช้าเช้า บางวันมัน ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ไก่ ทางโน้นก็จะเป็นคอกวัว นู่นค่ะวัวนอนอยู่ นั่นคือคอกวัว ขอบคุณมากมายเลยค่ะยายทิพย์ไม่มีความรู้บอกตรงๆเลยจบแค่ป.6 มีอะไรแนะนำหน่อยอยากผ่านมากเลยหานาทีถึงมีคลิปปังใช่ไหม ของยายทิพย์ยังหาคลิปปังไม่มีเลย ลง เป็นคนสุรินทร์อยู่หลายปี รู้จักกันมาตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นหนูก็ไม่เคย แฟนกลับมาอยู่บ้านนี่สุขภาพดี ไม่ค่อยเป็นอะไรทำงานก็ได้แต่แค่ว่า ผ่าสมองเนาะมันก็ได้ไลฟ์พี่อ้อยแล้วพี่อ้อยผ่านอะไรหรือยังคะ ใช่บางคนเขาก็ไม่ไลฟ์เขาก็ผ่าน แต่เพื่อนเพื่อนเขาไม่ได้ไลฟ์แต่เขาผ่าน